ติยมิบายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาธายาติสรารนิสหะปัญจสีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณัง์ัจฉามิ ธรรมสารนังขจามิสังข้างสรนังขจามิทุติยามปิพุทังสรนังขจามิทุติยมปิธรรมสรนังขจามิ sáng thăng sara lung khachami Tha ti yam bê tung sara lung khachami Tha ti yam bê tung sara lung khachami Tha ti yam กามสุมิจฉาจาวาเวรมณีสิกขาปัทหังสัมมาทิยามิมุสสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทหังสัมมาทิยามิสุราเมรยะ มัจจปมาทัทาธาาเวราปนิสิคธาพัังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิคธาพัานิสิเลนะส,สุกติงยันติสิเลนะโอคะสัมปทา สิเลนะมิปุติยันติตัสมาสิลังวิสุนทะเยหะทุครับลำดับนี้ก้าวขอประธานอนุญาตการบรรนาองค์หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จผู้เป็นประธานและท่านพลอากาศทีสุทธิชัยสุนทรบุระรองรลขาทิการพระชาวัง คณะข้าราชการและอุบาสกปัสิการประจำยังบนทนพิธีประกอบพิธียกช่อค้าพระบทสวดโบราณการฝั่งที่ใต้ของพระบทสวดโบราณเขากลบวอย่เชุดทุกท่านครับ